ตำรวจร่วมกับกรมสรรพากรนะคะจับเครือข่ายฉ้อโกงภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะความเสียหายมูลค่ากว่า 2,100 ล้านบาท ตำรวจบก.ปอศ.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรลงพื้นที่ตรวจค้น 11 จุดในจังหวัดตาก เชียงใหม่ ลำปาง และกรุงเทพจับกุมผู้ต้องหา 9 คนและยึดของกลางเอกสารการยื่นภาษีรวมกว่า 30,000 ฉบับ คอมพิวเตอร์ 7 เครื่องหลังสืบพบว่าทั้งหมดมีพฤติการใช้เครือญาติพนักงานจดตั้งร้านค้าและแซงทำการซื้อขายสินค้าที่ไม่มีอยู่จริงเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าแล้วใช้บริษัทจดทะเบียนส่งออกส่งสินค้าไปขายต่างประเทศเพื่อใช้สิทธิยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วของคืนเงินภาษีจนสร้างความเสียหายต่อรัฐรวมกว่า 2,100 ล้านบาท
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ